สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ พาทุกคนมาชมบรรยากาศของ ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับ นี่ ตรงนี้เป็นบริเวณจุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนนี้ เวลาประมาณ6 โมงเช้านะครับ อยากให้ชมบรรยากาศครับ อากาศเย็นสบายครับ วันนี้มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆจนมาถึงอำเภอโขงเจียม แล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ ให้ทุกคน ดูบรรยากาศนะครับนี่ชาวบ้านกำลัง ขับเรือนะครับ น่าจะหาปลานะครับ ไปละไม่ทัน <laughs> อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งลาวนะครับ ด้านหลังครับเป็นบรรยากาศของวัดนะครับ เป็นวัดโขงเจียมนะครับ มี รูปปั้นต่างๆนะครับ ให้ชมถ่ายภาพได้ นี่ครับ ตรงนี้มีป้าย เขียนไว้ว่าโขงเจียม ตรงนี้ป้ายแม่น้ำสองสีนะครับ เป็นป้ายหินนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศ ด้านหลังสวยงามมากครับโขงเจียมครับ สุด อากาศตอนเช้านะครับ ยามเช้า มาถ่ายภาพได้นะครับ จริงๆแล้วก็มาหลายคนนะครับ มา3คน แต่อีก2คนยังไม่ตื่นนะครับ ให้นอนก่อน น่าจะเหนื่อย นี่ครับ บรรยากาศวัดครับ วัดโขงเจียม จะให้ดูแผนที่ตรงนี้ครับ นี่ มีแผนที่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีอะไรบ้าง อุ้ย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  มีหมามีหมา นี่ครับ มี แก่งสะพือแม่น้ำสองสีเสาเฉลียง น้ำตกทุ่งนาเมือง พระธาตุหนองบัว แล้วก็หลายๆอย่างนะครับนี่อันนี้แผนที่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่ครับตอนนี้เราตรงนี้ นี่คืออำเภอโขงเจียม อยู่ติดขอบเลยนะครับนี่ชายแดนนะครับ แล้วก็สามารถท่องเที่ยวได้อีกหลายที่นะครับ แม่น้ำสองสี แม่น้ำสองสีก็คือมันจะเป็น สถานที่ที่ การไหลบรรจบของน้ำนะครับ น่าจะเป็นแม่น้ำมูลนะกับแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็มาบรรจบกันก็ทำให้ เป็นสีสองสีนะครับ มีคำที่ พูดว่าโขงสีปูน เชื่อมมูลสีครามนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองดูแล้วกันนะแยกดูแล้วกันครับว่าตรงไหนนะครับ นี่ครับ มันก็จะแบ่งเป็นสีสองสีครับ สวยงามมากครับบรรยากาศยามเช้า อากาศร่มรื่นนะครับ เส้นทางตรงนี้ก็สามารถเดินออกกำลังกายได้ครับ จะเห็น คนพื้นที่เนาะมาออกกำลังกายครับอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวก็ได้นะ แต่หมาตัวนี้รู้สึกว่ามันจะตามเรามานะครับ ก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ <laughs> นี่เป็นหมาเจ้าที่ แต่เราเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ มีเรือหลายลำครับ จอดรอตรงนี้น่าจะเป็นเรือข้ามฟากครับไปฝั่งลาว นู่นนะครับ ต่อไปจะพาชม เส้นทาง ริม แม่น้ำโขงนะครับ ด้านขวาเป็นแม่น้ำโขงด้านซ้ายก็เป็น ร้านรวงต่างๆนะครับ ตอนเช้า ตอนนี้ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะส่วนมากจะเป็น คนพื้นที่นะครับ ออกกำลังกายกัน แล้วก็จัดเตรียมร้าน สำหรับการ ขายของให้นักท่องเที่ยวครับ วันนี้อากาศดีนะไม่มีฝน ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งวันไหม ช่วงนี้น้ำเยอะครับ เนื่องจากมี พายุเข้านะครับ เป็นฝน ทำให้ น้ำในที่ต่างๆปริมาณมาก ไหลแรงมากนะครับ ก็เริ่มสว่างขึ้นนะครับ ผู้คนก็เริ่ม ออกมาเดินเล่น ตามสถานที่ต่างๆนะครับสวนสาธารณะ ออกกำลังกายตอนเช้าเด็กๆครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงที่โขงเจียมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะวางแผนนะครับว่าจะไป เที่ยวที่ไหน กันนะครับ เดี๋ยวติดตามชมแล้วกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ ที่โขงเจียมครับ สวัสดีครับ